แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
เปิดแล้ว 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 ร้านอิทธิพลพาณิชย์ถูกดีมีมาตรฐาน เปิดวันที่ 6 ตุลาคม 2564 นี้เป็นต้นไป พบกับสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย หลายอย่าง ลดราคาแบบจัดเต็ม ถูกใจคุณพ่อบ้านแม่เรือนแน่นอน ยกขบวนสินค้ามาแบบเรียงแน่นจัดเต็มทั้งร้าน รับคูปองส่วนลด 30 บาทวันเปิดร้าน ยินดีรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการคนละครึ่ง เราชนะ และร่วมรับคูปองชิงโชค พัดลม หม้อหุงข้าว หม้อกระทะไฟฟ้า และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ในวันฉลองเปิดร้านใหม่ ร้านอิทธิพลพาณิชย์ถูกดีมีมาตรฐาน ร้านตั้งอยู่ที่เลขที่ 21 หมู่ 14 ตำบลเมืองแก่ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ร้านติดศาลากลางหมู่บ้าน บ้านตากแดด อย่าลืม ร้านอิทธิพลพาณิชย์ถูกดีมีมาตรฐาน เปิดวันที่ 6 ตุลาคม 2564 นี้เป็นต้นไป
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก